ลงพื้นพื้นพี่เบิดเลย อืม ดมวับวับลง
โอ้
แต่พอแรกนะเปิดใส่อีกเปิดใส่แล้วได้นี่
ไปสร้างเป็น
บืนเทพื้นท่านว่าใส่แอร์นี่เข้ามาน้ำยังบ่ได้
เบิ่งแล้วมันได้
เบิ่งเบิ่งตัวจริงบ่ ตัวเบิ่งตัวสองห้องได้ได้ได้สองห้องเนาะ
ได้เทไปน้ำ
อืมเดี๋ยวถามพ่อสร้างอีกทีนึงเพราะว่าต้องได้เอาทรายปรับหนาอีกเด้
ถูกบอกแล้วว่าเป็นแบบพวกเศษปูนสติ
อืม
พ่อเอาพื้นได้แต่ทั้งหมด
<laughs> เราเรามาคมมืดดิ เอ๊ะอยากอันให้นิ่งบ่ดินั่นแหละแม่อันนิ่งนี่ จ้าเอประตู <laughs> โดยสบายดี โอ้กำลังแต่งแอว อันนี้ มาน้ำบ่นะ โอ้โดย มาจากคนตู้บ่นี่ สามหนุ่ม อืม สามหนุ่มรอเสาโอ้ สองสาวสบายดี อ๋อ ให้แม่ไปใช้ฉละ
แม่ไปปลงศพ ปลงศพ
บ่งซบกับพงสการอันเดียวกันนะนะ คนละแนววะ โอ้โทรหาไม่แต่ว่าไปเวียกบ่ได้บอกว่าอย่างไรอยู่เวียกคนน่ะค่าเวียก อืมแต่ว่าบ่ฮู้ว่าเพิ่นไปส่งสการ ส่งสการอยู่ไส
อยู่ อยู่บ่อน
บ่อน
คนเฮ็ดเวียก
คนเฮ็ดเวียกนำพ่อแต่กี้
แล้วพอ
เสีย
อืมเพิ่นเสียแล้วไปส่งสการ
โดย
อ๋อ ไอ้จุมเจ้าอยู่นำทางพ่อสร้าง
โดย
มาน้ำบ่ตอนนี้
บ่อนหอนเรา
มายอดดำมาน้ำ
ห้องนี้เอาดินเขา
ยังมาเพียอยู่บ่ได้มีอยู่บ่เพียแถวนี้ให้มายอดดำมาแน่
จะมานะมาเนี่ยที่จะมาแบบ
อืม
เอาดินเขาสามเพลงรักษา
โอ้ดินเข้าได้ห้องนี่
โดย
อืม มาเพียมินเด้มาเพียเนาะ มาน้ำมันไปเย็นบัดนี่ กำลังมาน้ำมาใน
ของนี้เอาเขาตอนบ่พอ
อ๋อโกน้องลายดีเนาะ
โดย คุณพ่อก็เอาเขาในห้องนี้
เอาข้าวบ่เช้านี่กะ
โดย
อืม แม่เคยว่าได้วันเพื่อมาน้ำมันบ่ได้ได้ง่ายๆได้ แม่เจ้าบอกว่าดินมันสิเดือลาย
แรกเปิดใส่ก็ขึ้นรถแรก
อืมเปิดใส่ไว้เรื่อยๆเห็นเนาะ
เปิดใส่รถ
ไก่มันสะมันสะไป
ไหลมันไหลกับยามันเลย
โอ้ ไปโจกโจกลง
ได้เต็มเลย
เพื่อมันจะได้มาน้ำมาในได้ มาตั้งแต่เมื่อวานนี้ยังไม่ได้อยู่
อยู่นี่
เฮ้อ ป้าดตกใจวัดป้าดโถแต่งเต็มยศเฮ้ยวันนี้พี่ไปใช่นี่ โอ้ โหตกใจวัดบุญหลาย เต็มแบบเลยวันนี้ ป้าลงหลายดีหอนี่กันเนาะ อืม จนมาได้ซ้ำนี่เพิ่นได้ทางใดนี่นี่ก็ยังสิมาเบิ่งอีกก่อนนี่เพิ่นมันยบลงยังอีก มานำมาใน อ่า สิบ่เพื่อเพิ่นสิปรับน้ำได้ก็บ่ง่าย แม่ไปแต่เช้าพุ่นบ่
โดย
อ๋อ
ไปสิบเอ็ดโมง
ไปสิบเอ็ดโมงพุ่น
โดย
อ๋อให้ชุมเจ้าอยู่กันสามคน
โดย
ได้ยังไงพอสร้างกิน
ไปซื้อลาบกับซื้ออัน หยังวะ
ซื้อลาบกับซื้อต้ม
โดย
อ๋อ มาสู่ทางเพิ่นกิน
โดย
อืม ซื้อลาบห่านไหมคะปากหวานนี่บ่
เลย
<laughs> ตั้งห้องน้ำดิเบิ่งดูไป กำลังนะมาน้ำโอ้ทุก ไปจุกจุกเออ หาลอยอยู่คนเดียวพี่นี่
มาเด้
โดย โอ้พี่ชอดพี่เลยน้ำเนาะ อืมบังเด้อวันว่าแผ่นดินไหวเด้อค่ะ <laughs> กำลังจับเดียมเสา มาสามหนุ่มรอเสา สิพ่ออยู่บ่สะดินเบิดได้หนึ่งดินนะ
ดินอย่างนิด
ดินนั้นที่จะเอาเข่าเฮือนนะเบิดละบ่
ยังอยู่นิดหนึ่ง
อืมยังอยู่หน่อยนึงไปไปฟังพุ่นก็ได้ ทางนอกนี่สาบแล้วเบิดแล้วเนาะ อ๋อ ทางด่างเฮือนเกาะเฮือนครัว สาบเดียวเรียบร้อย เหลือแต่แตงข้างๆจะจับเดียมเสาบาทนี่ สาบแล้วเนาะเบิ่งแล้วก็ใหญ่เทินเลย เมย์จะได้ช่างนะชายนะ เดี๋ยวเราเพิ่นหยุดปีใหม่ ปีใหม่นี่เพิ่นหยุดนี่อย่าเราหยุดหลายมื้อ
วันที่หนึ่งคนยุทธ
ที่หนึ่งเพิ่นหยุดบ่ อ่า สาบแล้วแล้วข้างนอกบ้านน้องนิงน้องนิ่มบุญลาย ต้องเอิ้นบุญลายนิงเนาะนิ่มมาแต่ว่ามาติดปากวันใด <laughs> สามพี่น้องเพิ่นผู้ใดหยุดอันน่ะในโรงงานเพิ่นปิดบ่
โดยเพิ่นพักให้แล้ว
อ๋อจักมื้อหะเนาะ
สามมื้อ
เปิดเมื่อไหร่
วันที่สองไปเวีย
วันที่สอง
โดย
วันที่สองเพชรเวียกโอ้
วันที่หนึ่งกับวันที่สามสิบแล้วก็ที่สาม
เพราะว่าวันอาทิตย์นี่หยุดได้แล้วเนาะ
โดย
อยู่แต่วันที่สามสิบแล้วก็สามสิบเอ็ด ที่สองไปเฮ็ดเวียก เดี๋ยวเรียบร้อยแล้วไปไปเบิ่งทั้งกองดินเพิ่นปะ กองดินกินโจ๊กกินชายทั้งประตู ตู้บหนาวประตูเจ้าก็บ่ลงเสื้อแขนยาว เฮ็ดเวียกเดี๋ยวบ่หนาวเนาะ
มันบ่ได้
อ่า
อ๋ออยู่ซื่อนะมะนาว
พออยู่ไป โอ้ดินยังเหลืออยู่ เพื่อใส่ยังก็พอดีบ่จักนี่เนาะ
โดย
พอวันยุบยุบลงหลายซับ
ไป
อืม ไอ้ชุบเจ้าได้กินข้าวแล้วบ่ ได้ยังกิน ตำหุ่ง ตำเองบ่ โอ้คือว่าชื่อน้ำไม่ข้าปักหวานนะ <laughs> ประตูเราโอ้ให้ไม่ข้าปักหวานแล้วอ่ะ ทางนี้ก็แล้วหมดแล้วอ่ะนี่ อยู่เผาเฮือนสามคนพี่น้องเรา แม่ส่งสการพ่อกับมาแล้วบ่
มาเมื่อวานซืนนี้
มาวันชื่อนี่ ไปเฮ็ดเวียกอีกปีใหม่แล้วบ่ได้หยุดบ่ใช่พ่อจ้านะ
วันที่หนึ่งเพิ่นหยุด
วันที่เนี่ยที่หนึ่ง
โดย
แต่กับวันที่สามสิบเอ็ดก่อนเอ้ยสิหยุด <laughs> พอหยอกซื้อไปเรื่อยๆงานเรื่อยนะ บ่ได้หยุดหรอก เนาะ ก็มีแต่ทำเมื่อยแล้วพักเอง ประตูเนาะ <laughs> เมื่อวันแรกไงหยุดเอา ขนาดประตูนี่เฮ็ดตลอดเราอ่ะ โอ้สาบมันเรียบร้อยหมดเลย พักแล้วบ้านนี้ ประตู อืม บ่ยอดนี่แผนกกันในมาน้ำแล้วเนาะ แต่บ่แรงเนาะเปิดไว้ลำอีก ยุบลงหลายดิ ดินทราย อืม ใส่นี่ไว้เรียบร้อยเลย อยู่ห่มบัดหนาว นี่เพื่อแต่งบัวอีกเพิ่นยังบ่ได้เอาห่านออกทางเสานี่ บ่ได้แต่งบัวแต่งหยัง อืม เดือนนี้ก็ แล้วเสร็จตัวนี้แล้วนี่ก็ประตู เด้งให้ปีใหม่อยู่แล้วก็ อย่าหยุดคือกันนะประตูก่อนเนาะตู้เนาะ ไอ้พี่ <laughs> ต้นยังใช่นี่มันนี่ นี่ไม่เจ้ายังมาปลูกนี่
ต้นไม้
ดอกไม้
ต้นดอกไม้บอกคือว่าผักตักผักแตงโอนะ คือแท้โอแม่นบ่
ดอกไม้เพิ่นเอาไว้ไว้ใส่บาตร
อืม แม่ว่าใส่บาท
คือใส่ วัดใส่อันตู้วันใส่บาตร
ถูกก็ใส่บาตร
<laughs> วัดใส่ยังนี่
มาเททู
มาแต่ทูบ
เลย
แม่นใช่บ่
ก็ตัวนี้นะ
เออ
ตัวนี้
นั่นบ่ฮู้อันนี้คือพากันตั้งโอเอ้ยว่าพากันสายนะต้มยามีนะ แม่นบ่
โอ้
บ่แม่นบ่
โดย
อืมชุมเจ้าบ่ดินเขา
โดย
โดย
อืม ดินเขาดินยัง เบิ่งแล้วบืนนี่ก็ได้เบิกเอาเขาอีกแล้วนี่บ่แรงนี่มามื้อนี้ก็ยุบลงอีกก็ได้เอาเขาอีก
โดย
อืม มันเนี่ยเฮ้อ I love you บ่ว่าเนี่ย จะได้จังบ่อยากซื้อน้ำหวานมาช่วยกินนะตู้เนาะ ซื้อมามีแต่สิไอ
เพื่อจะกินกับกระแลมอีก เป็นเรื่องบริกินกระแลมอยู่ไหนวะ
ฮะ บ่มีขายได้กะแล้วเดี๋ยวนี้มันอากาศเย็น
แม่นบ่
<laughs>
ตอนนั้น
แต่ละห้องเนาะแต่ละห้อง แต่มันสิเจ็บดีคือดินทรายนี่ ดมวาบวาบลง กระดูกกับเฮือนครัววะ
แล้วมันบนลมมันต้องเป็นง่อยยังว่าลงมามันเหยียบพวก
อ๋อ ป้า
แล้วแต่ว่าตั้งพาขึ้นอยู่ในเรื่องนี้มัน
เออโห โอ้ยคือบ่งคานเลย
ยกมัน ยกน้ำมันท่านยกโดนนะ
อืม <laughs> แผ่นดินไหว
ไปดินไว้ดิไปดินยก ไปดินยก
ไปใหญ่ออกนอกรถโต๊ะนี่เนาะ อันนี้ชีได้มาน้ำอยู่บ่ อืมใหญ่ออกนอกพี่น้องเลย นี่ได้เพลงเพิ่นเดินว่าแผ่นดินไหวเนาะ ดีแต่บ่ได้ขึ้นห้านเนาะถ้าขึ้นห้านนี่โหลดลงมาบ่ทันได้นี่ อืม ยกได้บ่นี่ ฮะว่าจอย <laughs> ส่งไว้เอ้ย อืม หมองช่วงหมองเทข้านพอดีแล้วนี่ เดี๋ยวด้วยอะไร <laughs> อ่า บางกว่าเอามามาอยู่พุ่นยังบุบบุบได้ส่งเจ้าได้สิเปิด
มันรวบลง
หยุบลงหยุบลง ลงพุ่นพื้นพี่เบิดเลย อืม ลมบอกวับลง
โอ้
แต่พอแรกนะเปิดใส่อีกเปิดใส่แล้วได้นี่
ไปสร้างอีกเลย
บืนเทพื้นท่านว่าใส่แอนี่เข้ามาน้ำยังบ่ได้
เบิ่งแล้วมันได้
เบิ่งเบิ่งตัวจริงบ่ ตัวเบิ่งตัวสองห้องได้ได้ได้สองห้องเนาะ
ได้เทไปน้ำ
อืม ตัวสองห้องนั่นนี่ มาเกือบได้แล้วตัวนี้ยังเหลือพี่ได้ข้างนอก ห้องนี้นี่สิโอเคแล้วนี่แต่ว่าต้องได้เบิ่งก่อนเอาดินเข้าอีกบ่จ๊ะ เอาดินเข้าในนึงแล้วก็ปรับทรายนี่เอาทรายมาใส่ อืม
เขาเอาเพลงพี่เลยบ่
อืม
ว้าเขาเพลงพี่เหรอ เออ
เดี๋ยวถามพ่อสร้างอีกทีนึงเพราะว่าต้องได้เอาทรายปรับหนาอีกเลย
ถูกบอกแล้วเราตัวเดียวตัวพวกเศษปูนสติ
อืม
พ่อเหรอได้
บอกอันแม่น้องนิงสั่งเมื่อวานนี่ยังไม่ได้สั่งเด้อจักบ่นี่
รับหนาบ่พ่อ
ว่าสิบอกว่าสั่งเลยเด้อว่าโอโดยว่า อ่าให้เพิ่นสั่งเลยเอ้ยก็คิดว่าแม่จะสั่งเอ้ยบ่ได้สั่ง เดี๋ยวสิโทรถาม เดี๋ยวเอ้ยโทรถามแม่เจ้าอีกก่อนให้เราสั่งเลยถ้าว่าเราบ่สั่งเลยเอ้ยสิสั่งเลยเพราะว่าอย่ามันตามกันถ้าเอ้ยบอกแม่เจ้าได้ว่าเอ้ยสิสั่งอีกก็อย่ามันชนกัน บ่มีเงินจ่ายเพิ่นได้เนาะบ่ยอดเนาะ <laughs> ทั้งทั้งแม่งดิงก็สร้างทั้งสมุนก็สร้างห่วย
สองพัน
สองคันเลย อืม โอ้ จะมาได้ก็สิเทไปน้ำแล้วว่าสั่งแอร์แล้ว บืน แต่ว่าอื่นนี่สิได้ยกสองห้องอยู่เนาะบ่ยอดเนาะ
ถึงว่าที่ที่ได้อยู่
เอามาแต่บ้านนี่
เปิดใจเปิดขึ้นมันโยนโลด
อืม บืนมาแดงให้แม่เปิดซะอีกนี่บ่
โดย
หนิงนอนอยู่พี่บ่หนิง
คืนนี้นอนนี่
คือนอนอยู่พี่บ่
โดย
อ่า
เปิดใจเองเท่ากันไปผมมา
<laughs> บืนเนี่ยคักแล้ววันอาทิตย์ซะ เนาะ เราเปิดไว้รถบแรงนี่ บ่ต้องไว้แม่คือแม่เจ้าว่ายันไปอันเปลืองไฟนะ ให้รับ
ย่านนั้นเห็นเรื่องมันก็ต้องมีเปลือง
เออให้แม่จะคิดใหม่แล้วอันนั้นล่ะ
มันทำมันไม่
เออวันนี้วันเสาร์มื้อมื้อนี่วันอาทิตย์ชนลายอยากไฟฟ้ารับเลย
ย่านย่านเปลืองไฟ
<laughs>
มันโดนบ่ฮอดสองแสนดอกบ่ฮอดแสนครับ ไฟนี่
เขาเปิดหน้ามันชื่อดีบ่ฮอดแสน
มันจะได้อยู่ เดือนกว่าแห้ง
เดี๋ยวเราใต้ไฟกลางคืนแล้วก็ยังมอดบ่
มีแต่เดือนละแสนปลาย
โดย
เปิดไตอันนายังต่อไฟอยากให้หุ่งสบายแล้วกลางคืนเราเปิดให้มัน ปิดปิดให้ปิดไว้ไว้มันมืดคืออยู่
ลำโบตะมูมีไฟเก่าเนาะ
สมูมีไฟคือเก่า
เอาพื้นได้แต่มันบ่ใส่
<laughs> เราเรามาคมมืดดิ
เออ
เอ๊ะอยากอันให้นิ่งว่าดินั่นแหละแม่นิ่งนี่ ยังก็นี่ เราเราอยากเหนียวดิ <laughs> นี่ไว้เราอยากเหนียวเราประหยัด เราเรียนเปลืองไฟบ่มีเงินเสียค่าไฟ
ฝากโทรศัพท์เราถอนแล้วก็ปิดไฟไว้
คันใส่ไฟแหละ
บ่ เออ
เดือนหนึ่งหกประมาณ
ลัก ลักถอดไว้บ่
ร้อยห้าสิบพันดอก
บ่แบบฝากโทรศัพท์ปึ๊บแล้วใส่เต็มเบิดแล้วก็อันปิดไฟไว้แล้วว่าจะนอนเครื่องไฟแล้ว
อันนี้เปิดตลอดไฟ
เออบ่ได้ใต้ไฟอ่ะ
แบบใต้แล้วเราก็ย่างสินอนแล้วก็ปิดไฟ
อืม ที่เวลาเพิ่นต่อไฟมาอยากให้มันสว่างสว่างเสวยแล้วอย่าปิดให้มันมืด
เดี๋ยวมีแต่ทางนี้แล้วเราเปิดเอาไว้กลางคืนเลย
อ๋อ เปิดไว้โลดเนาะมันมืดหน่อยคนเขามาบ่บ่เห็นได้มันมืดไปซั่นได้จังว่านิ่มจังว่าเสียงก็ล็อกก๊อกแก๊กนะ
เว้นเป็นอยู่บ่
<laughs>
เดี๋ยวเพิ่นลง
แล้วเสียงก็ล็อกก๊อกแก๊กอีก ผมว่าในว่ายอดแล้วเงินแทงหาเอียนนะ
อืม แท่มันลงทั้งหลุม
อ๋อ อืม
หน้ามันลงดอกลุ่มมัน มันเปียกแต่หนามันนี่ซื่อ
ทั้งทั้งผืนยังอยู่เนาะ มีไม้ดำแดงใครจะแทงจุบจุบจุบลง คือว่าน้องแต๋วเฮือนยังไม่ได้มาน้ำบัดเอาดินต่ำ <laughs> แน่นได้วันนี้มาน้ำน้ำบ่ลงตีบาดนี่
เออก็ไปดินดินแกนทางดิน
ดินแกมด่างมันนี่แกมชายจังพี่
ไปดินดากดินหน้าแต่แห้งคักแล้วก็ได้ตำลงทั้งพื้นนะครับหน้าบ่ลง
อืม แม่น อืม อ่ะสันเนาะ มามานี่ อ่ะพี่ดูคุณเจ้าสามคนน่ะสิถามนี่ นิ่ม โอ้ แม่เจ้าได้โทรบอกหรอบ่
โทร
ฮะ เอาวันดาเอ้ยว่าชีมาชวนเจ้าไปกินหมูกระทะแม่ได้โทรบอกหรอบ่
บอกแต่เมื่อคืนบ่บอกอ้ายนะ
บอก
เออ ถ้าชุมเจ้าสิไปบ่แต่ว่าเอ้ยบอกแม่เจ้าได้ว่า ไปกินอยู่รักแปดแล้วก็มา
โดย
น้องพ่อเพิ่นให้ชวนไปกินหมูกระทะ ก็ชวนน้องมวยแล้วน้องมวยว่าสิมาอยู่
โดย
เอาความสะดวกชุมเจ้าเอาชุมเจ้าว่าบ่สะดวกไปก็บ่อื่นจังซื้อมากินอยู่พี่ยังมาไปกินอยู่พุ่นก็จังว่า
ไป ไป
ไปบ่
มีแต่เราให้น้องไปก็ได้
อ่า เจ้าบ่อยากไปบ่
บ่มักกินหมูปานใด
บ่กินหมูปานใด เออ เจ้าบ่ไปเจ้านะ
โดย
สิอยู่นำพ่อสร้าง
โดยอยู่นำสร้างแหละ
อ๋อ อ่าตามใจเนาะเอามาบ่ไปแกเพราะว่า โอกาสเดียวได้มันมีโอกาสหน้าได้บ่ <laughs> บ่มากินบ่บ่มากินหมูเจ้าก็มากินผักเจ้าอะ <laughs> ไว้เอื้อยก็ มันหลายทางไป ยันคือว่าแล้วนัดบ่อื่นก็ยันบ่ได้พามาอีกเลยว่ามื้อนี้เล่นมาไว้แน่ก็สิ พาเจ้าไปทั้งพ่อเพิ่นว่าให้พาไปกินหมูกระทะ เอา บ่ไปบ่ได้เปลี่ยนใจเป็นหยัง
อืมไปโลด
ไปโลด
อืม มีโอกาสหน้าบ่มีแล้วโอกาสหน้า แล้วไปกินจักชั่วโมงนึงก็ปานใดได้หน่อยก็มาเลย กับ
ไปโลด
เนาะ
กินแล้วนะ
อืม
กินเนาะ
<laughs> แต่ว่าได้โทรบอกแม่เจ้าแล้วแม่เจ้าบอกว่าให้มาถามชุบเจ้าเองเราอ่ะเอาอนุญาตให้ไปอยู่
โดย
เลย
อืมแต่แม่เจ้าว่าไปถามเด็กๆเองเด้อแต่ว่าเพิ่นน่ะบ่ไปแม่เจ้าน่ะ น่ะเจ้าบ่ไปบ่บ่หั่นน่ะคิดไม่ถูกบ่เป็นอายหั่นน่ะ <laughs> เออบอกว่าคิดไม่ถูกเป็นกับมือได้ว่ะจับมาแล้วว่ะบ่หั่นน่ะให้ลูกไปโลดหั่นน่ะ
เฮาขี่บ่เป็นเฮาก็อายเขา
คิดเป็นคือกันว่าเจ้ากะ
สอบก็มี
ถือส้มไปแล้วแต่เฮือนด้วยเลย
เอาละ
อ่า อ่าน้องนี่ก็ธรรมเจ้าว่าไปก็มีแต่ว่าเอื้อยสิโทรหาทางมวยอีกเทื่อนึงว่ามวยมาแล้วบ่เพราะว่าได้โทรคุยกับมวยแล้ว ต่อทางพ่อเพิ่นว่าให้ชวนมวยกับตุ๊กตา
โดย
โดย
ไปนำได้อัดเสียงมาเลยนี่
เอื้อยบุญ ตุ๊กตาว่าตุ๊กตาบ่ว่าง ตุ๊กตาคาเฝ้าร้าน และมีแต่เราผู้เดียว
โอ้ตุ๊กตาบ่ได้ไป
มีสมอง
เอื้อยบุญ ตุ๊กตาว่าตุ๊กตาบ่ว่าง ตุ๊กตาคาเฝ้าร้าน และมีแต่เราผู้เดียว
อ่ะลองโทรก่อนบ่น้องมวยถ่ายอยู่ไส กะ นะ แล้วก็ ฮัลโหลมวยอยู่ไส
บุญ ตอนนี้เราอยู่เรือนเรา เอื้อยบุญฮอดไสแล้ว
อยู่เฮือนนิ่งเด้อกำลังสิไปแต่มาด่วนเด้อ
โดยโดย
อ่าอ่า
โอเค
โดยโดยเดี๋ยวสิถ่ายอยู่เฮือนนิ่งเด้อ
โดย
อ่าโอเคเนาะ ตุ๊กตาบ่ได้ไปไปแต่น้องมวย
โดย
นั่นก็สี่ สี่ห้าหกเนาะ อืมนั่น ไปฉันมิตรถาน้องมวยแล้วอุ่นไลตั้งใจ ไปดื้อบ่ไป
ย้านบ่ได้ไปย้านบ่
ฮะ
ย้านบ่ได้ไป
เอาบ่ได้มีห่อมาเฮือนใดบ่ไปนะ
ไป
<laughs> เป็นได้อายบ่ อายหรือว่าบ่มัก
ไปเลย
บ่มักกินปานใดพวกแบบนี้
เออ บ่มากินปานใด
โดย
มันก็มีหลายอย่างอยู่เจะก็เลือกกินเนาะ
ไป
<laughs> อ่ะโอเคสำหรับคลิปนี้ก็จบก่อนมีแต่ชุมเจ้าคุยกันถามมวยมาเนาะ
โดย
โดยโดยอ่ะเนาะคลิปนี้ก็มีแต่ว่าให้ชุมเจ้าสามคนนี่ ขอบคุณขอบคุณทั้งพ่อตู้ใจดีแหละเพิ่นให้เอ้ยมาชวนเจ้าไปกินหมูกระทะกะ ให้พรเพิ่นแน่ปีใหม่เนาะโดย
น้องนิ้งอยากขอบใจพ่อตู้ใจดีเด้อที่มาเลี้ยงหมูกระทะน้องนิ้งในมื้อนี้น้องนิ้งอยากขอบใจพ่อตู้หลายๆอยากให้พ่อตู้อยู่ดีมีแฮงอายุมั่นขวัญยืนความเจ็บอย่าให้ได้ความไข้อย่าให้มีขอให้พบแต่แนวดีๆสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตพ่อตู้เด้อสาธุ
จ้า น้องนิ่งอย่าขอให้พ่อตู้ใจอยู่ดีมีแฮงหวังสิ่งใดก็ขอให้ได้สิ่งนั้น
เนาะ
เงินทองไหลมาเทมาคือแม่น้ำของเด้อจ้า
โดย
น้องบ่หลายก็ขอให้พ่อตู้อยู่ดีมีแรงเด้อ ปีใหม่ก็สิ่งหยังที่บ่ดีก็หายไปกับปีเก่า ปีใหม่ก็ให้ได้แต่สิ่งดีดีเข้ามา ความเจ็บอย่าให้ได้ ความไข้อย่าให้มีเด้อ
โอ้ยสาธุเนาะ
สาธุ ปีละก็ได้บุญที่เป็นสะพานบุญกับบารมีขอให้อยู่ดีมีแรงสุขภาพแข็งแรงเงินทองไหลมาเทมาเด้อสาธุ
อ่าโอเค ไปสันเอ้ยขอจบคลิปก่อนมาให้จุมเจ้าคุยกันสามพี่น้องว่า ดึงไปให้ได้ได้บุญได้ บ่มีโอกาสหน้าเลยเนาะ ไป สำหรับคลิปนี้ไว้พี่น้องเอ้ยทางสบุญกลับมาชวนทางน้องๆเพิ่นไปกินหมูกระทะแต่ได้คุยกับแม่เพิ่นแล้วแม่เพิ่นว่าอนุญาตให้ทั้งเด็กๆไปเนาะ ไปห้านเคยพาเพิ่นไปกินแหละแต่ว่าทั้งน้องมวยกับทั้งพ่อเพิ่นให้ส่วนเนาะ ทั้งพ่อเราว่าส่วนน้องมวยกับน้องตุ๊กตาไปนํแต่ว่าตุ๊กตาบ่ว่างไปแต่น้องมวยโดย อ่ะสำหรับคลิปนี้รอถ่าทางน้องมวยอยู่เพื่อนของน้องนิงก่อนคนที่มาแล้วพอเนาะโดยอ่ะไปได้เด้อขอบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี บดสุสุสุคน สบายดีสบายดี